เคมันยังมีกระแสอยู่มันยังมีกระแสอยู่เสร็จแล้วเรามาพิสูจน์ทราบว่าจังหวัดไหนนะเป็นจังหวัดที่มีความต้องการสินค้าเราจะได้ใช้เงินอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราจะไม่จ่ายไปไม่มีคนไม่ทักแชทไม่ inbox ไม่อะไรเงี้ย
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่างนงนะครับ
ประเด็นคือเขาอาจจะยังไม่ใช้ในจุดนี้ครับเขาอาจจะยังไม่ได้เจาะรายจังหวัดที่มีความต้องการแท้จริงแฝงอยู่
พบสุข channel ในวันนี้ผมก็มาเรียนออนไลน์นะครับ relax กันหน่อย
เด่นไปมากกว่าครับนะครับ
เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยหัวหน้าหนิงนะครับประธานโอท็อป
วันนี้มีใครอยากปวดฉี่ไหมเนี่ย
ของจังหวัดโคราชนะครับได้
เข้ามา
โทรมาแล้วก็บอกว่าสนใจที่จะเรียนออนไลน์ไหมครับ
ปกติ เตรียมเข้าห้องน้ำนะฮะอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ
ก็
ถ้าใครแบบอยากห้องน้ำนะรอก่อนเดี๋ยวพักเที่ยงนะเดี๋ยวพักเที่ยงแล้ว
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีสำหรับผู้ประกอบการโอท็อป หรือสินค้าชุมชนของเรานะครับที่
ข้อมูลปึ้กมากเตรียมมาให้แบบแน่นเอียดนะฮะ
เขามีโครงการนี้ที่ให้เรียนฟรีนะครับ 2วันก็คือวันที่ 22 กับ 23นี้นะครับ
ใครอยากจะเข้าห้องน้ำขอแป๊บนึงนะอยู่ด้วยกันแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปนะ ถ้าท่านพลาดแต่ละนาทีอะไรต่างๆไปเนี่ยมันจะแบบ
ผมก็ได้ตอบตกลงไปแล้วก็กรอกรายละเอียด
คือหลุดแล้วหลุดเลยนะครับเพราะว่าบางอย่างผมก็พูดได้นะ
พร้อมที่จะ เรียนในครั้งนี้
เวลาท่านถามมามันจะมีข้อมูลต่างๆออกมานะครับเพราะฉะนั้นนะ
วันนี้วันที่ 22เนี่ยครับ ก็เพิ่งได้เรียนวันแรก
หลักสูตรนี้นะถามเยอะๆ
กับบรรยากาศ
ข้อมูลถึง จะออกมาวันนี้ท่านถามนี่แหละบางทีผมเตรียมมามันอาจจะไม่ตรงไงเพราะฉะนั้นท่านอยากรู้อะไร
New Normal นะครับ การเรียนออนไลน์ในยุคปัจจุบัน ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังสอนอย่างเมามันนะครับ
แชทนะอย่าลืมนะฮะแชทมาเยอะๆเลยผมอยากจะตอบแชทนะครับนี่
เดี๋ยวผม เมื่อเรียนจบแล้วจะมา
เราจะเห็นครับว่าเทรนด์ของฟ้าทะลายโจรนะครับ
บอกเล่านะให้เพื่อนๆฟังว่า
นี่นะฮะ เทรนด์ของฟ้าทะลายโจร
มัน เป็นผลดียังไงแล้วก็เราก็ได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนในครั้งนี้
มันเกิดขึ้น ด้วยโอกาสธุรกิจในภูมิภาคย่อยดังต่อไปนี้นะครับ
วันนี้ก็ถือว่า ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ
ข้อมูลหรือเปลือจ้าที่แน่
การค้าขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ข้อมูลเนาะโอเคครับผมไปต่อนะฮะ แอบแซวแชทด้วยนะคือใครแชทมาผมดูหมดนะ
เพราะว่าในยุคนี้นะครับ เราต้องปรับเปลี่ยนนะครับ
แอบแซวแอบอะไรนี่ก็มาเลยนะฮะอ่ะนี่เห็นไหมครับเราจะเห็นครับว่าเมื่อเราเนี่ยต้องการที่จะทำการตลาดฟ้าทลายเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ให้เร็วนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ห้องเรียนของผมกันนะครับ
ท่านต้อง
นี่ ก็มีมือถือนะครับที่ตั้งมือถือแล้วก็ลำโพงเพื่อเพิ่มเสียงเวลาเราฟัง
เข้าไปที่จังหวัดเหล่านี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ฮะมันคือการจ่ายเงินที่ตรงผู้คน
ง่ายๆนะครับสมุดโน้ตนะครับเนี่ย
บุคคลที่อยากซื้อของเขาอยู่ตรงนี้
ก็เรียนไปหยุดไปนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านต้องคืนโฆษณาให้ตรงจุดนี้เนี่ยนนทบุรีชลบุรีสมุทรสาครแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้มันไม่ได้มีแค่นี้
สบายสบาย นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันแรกนะที่ผมได้เรียน การ ขายในตลาดออนไลน์นะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์มากๆนะครับ ดังนั้น เพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ก็ ลอง ศึกษาเพิ่มเติมในด้านนี้นะครับ เพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ มันก็เหมาะสมมากทีเดียวในการค้าขายออนไลน์ ในวันนี้ผมก็ได้สาระจากครูที่สอนเนี่ย ท่านก็บอกว่าให้เราทำการตลาดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็ มีตัวชี้วัดให้เราดูนะครับ ก็คือสถิติของผู้ซื้อหรือของลูกค้าให้เรา ก็ เหมือนเราแบบว่า เปรียบเทียบดูนะครับว่ามันก็ยังมีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยู่มันก็ยังมีการซื้อการขายอยู่ดังนั้น สิ่งที่เรามองก็คือว่าให้มองไปในภาพกว้างๆนะครับ อย่าคิดว่าเราทำในหมู่บ้านในชุมชนในบริเวณที่เราอยู่เนี่ย แค่นั้นนะครับท่านก็บอกว่าให้เราทำเยอะๆไปเลยกว้างๆไปเลยมันจะช่วยเกี่ยวกับ ยอดขายของเรา นะครับนี่ก็คือผลดี นะครับในการเรียนในวันนี้แล้วก็ผมก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ กลับมาอยู่บ้านนะ เนี่ยคือเป็นสถานการณ์แบบเนี้ยผมเชื่อมั่นได้ว่าทุกคนบางที บริษัทปิดอย่างเงี้ยหรือถูกเลิกจ้างอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยให้เราทำสินค้าอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ ของทั่วไปอะไรก็ได้ที่เป็นสินค้าที่เราทำเองเนี่ย ไปจดทะเบียนที่อำเภอที่พัฒนาชุมชนประจำอำเภอของเรานะครับเพื่อประโยชน์ในด้านนี้นะครับเพราะว่าเขาจะมีโครงการดีๆเนี่ยออกมาบ่อยๆนะเป็นโครงการฟรีด้วยนะฮะเพราะว่าที่ผมได้เข้ามาในจุดนี้ผมก็เห็นประโยชน์ในส่วนนี้แหละก็เลยจะเอามานำบอกเพื่อนๆนะผู้ที่คิดว่าไม่มีทางออกจะทำยังไงอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเรียนมานี้เนี่ยอาจารย์เขาก็แนะนำในหลายๆด้านแล้วก็เป็นความรู้ที่มันอัปเดตอยู่ตลอดเวลาถามว่าผมเคยเรียนไหมผมก็เคยเรียนมาก่อนแต่ว่ามาเรียนวันนี้ก็ได้ความรู้ใหม่ๆอีกดังนั้นก็เราก็ยิ่งเรียนนะครับก็ยิ่งมีความรู้นี่แหละครับ ในส่วนของเนี่ย คำว่า OTOP เนี่ยผมก็ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเข้ามาศึกษาเพื่อที่จะเป็นช่องทางแล้วก็พัฒนาสินค้าเนี่ย นะแล้วว่าเราจะทำอะไรบางคนกลับมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย ทางพัฒนาชุมชนเขาก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาเราได้อย่างเงี้ยนะครับดังนั้นในฐานะที่ผมเนี่ยผ่าน ประสบการณ์มาก่อนก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆให้รับรู้นะครับว่า มันยังมีอย่างนี้อยู่เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีอย่างนี้โครงการดีๆอย่างนี้นะครับดังนั้นเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โหไปอบรมมากมายเลย จากทั่วประเทศนะเขาก็จะมีอบรมตรงนั้นตรงนี้เราก็ได้ไปฟรีนะครับแล้วก็บางทีเราก็ได้เงินช่วยค่าน้ำมันรถค่าอะไรด้วยอย่างนี้แถมได้ความรู้อีกได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้พบปะเพื่อนฝูง แลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยบางทีเราไปเจอสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็สามารถที่จะมาต่อยอดกับของเราได้หรือเราจะนำมาขายก็ได้หรือเราจะ คิดว่า เอามา ประยุกต์ใช้กับสินค้าของเราได้อย่างนี้โอ้ผมว่าโอกาสมันมีอีกมากมายนะครับดังนั้นในวันนี้ เป็นวันแรกนะครับที่ผม เรียน วันนี้ได้ความรู้เยอะมากได้ความรู้เยอะมากก็นั่งฟังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็จะเอามาปรับใช้ในยุคนี้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ผมก็เชื่อมั่นได้ว่ายอดขายยังไงก็ตกนะยอดขายยังไงก็ตกแต่ เราจะทำยังไงเพิ่มยอดขายให้กับสินค้าของเราด้วยวิธีการใด อย่าง เนี่ย โอท็อป โครงการดีๆของ OTOP เนี่ยเขาก็มีโครงการที่จะมาส่งเสริมด้านการค้าขายออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการเนี่ยอย่างรายเล็กรายน้อยอย่างพวกเราอย่างเงี้ยจะทำยังไงที่จะให้ ลูกค้าเห็นเยอะๆเราก็สามารถที่จะเพิ่มยอดจัดจำหน่ายของสินค้าเราได้นี่นะครับในวันนี้ผมก็เนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์แล้วก็เป็นโต๊ะเรียนในวันนี้ ก็เรียนไปด้วยนั่ง เล่นไปด้วยนะครับคลายเครียดได้สบายเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับ การถ่ายภาพ เรียนเกี่ยวกับ การ จัดจำหน่ายในช่องทางของ Shopee ของ Lazada อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เป็นของ eBay นะครับเราจะทำยังไงส่งออกไป ต่างประเทศได้ขายในเพจแบบสากลของทั่วโลกได้อย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆศึกษาเหมือนกับผมก็ศึกษาไปเหมือนกันดังนั้นก็ฝากกดติดตามช่องพบสุข Channel ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็เริ่มไปทำ เริ่มทำไปนี่แหละ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาติดตามแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันว่า เราจะพัฒนาสินค้าของเราไปยังไงเราสามารถ ดูแล้วก็เอาไปปรับใช้ของเราอย่างเงี้ยดูของผมไปปรับใช้ของตัวเราเองว่าเราจะเพิ่มเราจะลดตรงไหน อย่างนี้นะครับแล้วก็ผมจะมีสาระอะไรดีๆก็จะนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้นะครับเพราะว่า โอกาสแบบนี้ผมถือว่า มันดีอะเนาะแต่คนส่วนน้อยที่จะไม่รู้ ในวันนี้ผมก็ นี่นะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมวันพระด้วยวันพระ ก็ ทำบุญตักบาตรนะครับสร้างกุศล ให้กับตัวเองอย่างนี้นะครับ ปฏิบัติฟังธรรม นั่งสมาธิเจริญสติอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ จิตใจของเราผ่อนคลายลงซอฟลงแล้วสิ่งดีๆมันก็ตามมามันก็จะเกิด ปัญญาในการแก้ไขสถานการณ์ได้วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ